AIKO Solar เราเป็นผู้นำในด้านของเทคโนโลยีของตัวของเซลล์นะครับที่อยู่ในแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเราผลิตตัวของเซลล์นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายตัวเทคโนโลยีเซลล์ครับให้กับผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในแต่ละแบรนด์นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีธุรกิจในเชิงของงานวิจัยนะครับในการทำ อาร์ แอนด์ ดี ของตัวเซลล์แล้วก็ยังผลิตตัวเซลล์แล้วก็ขายให้กับแบรนด์อื่นด้วย แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่เราทำก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์ของเราเองนะครับซึ่งก็จะเป็น สาม ธุรกิจใหญ่ๆของทางบริษัท AIKO Solar นั่นเองนะตัวจุดเด่นของบริษัท AIKO Solar ของเราเนี่ยนะครับตัวเทคโนโลยีของเราเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า เอ บี ซี หรือว่า All Back Contact นะครับนั่นหมายความว่า Contact ทั้งหมดนะครับที่อยู่ตรงบนโซลาร์เซลล์เนี่ยจะถูก remove ย้ายไปไว้ที่ด้านหลังของตัวเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ด้านหน้าของเซลล์เนี่ยสามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่มากขึ้นทำให้เรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานจากพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้า การเกิดเรื่องของ energy conversion ก็จะสามารถทำได้ดีมากขึ้นทำให้ประสิทธิภาพของแผงนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องแรกแล้วก็ยังมีเรื่องจุดเด่นต่างๆ เช่น เรื่องของเรื่องของฟังก์ชันที่เราเรียกว่า partial shading optimization เป็นการทำงานภายใต้สภาวะที่มีเงาบดบังนะครับแผงในตลาดทั่วไปจะเวลาเจอเงาบังจะเกิดเรื่องของ energy loss เกิดขึ้นนะครับก็มีไล่ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีทุกรูปแบบ เพราะว่าเงาบังมีหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าแผงของ AIKO ด้วยเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยนะครับ partial shading optimization จะช่วย reduce ในเรื่องของ energy ที่ loss ต่างๆ เหล่านั้นไปได้นะครับด้วยการดีไซน์รูปแบบของเซลล์ที่ค่อนข้างพิเศษนะครับผมด้วยเทคโนโลยี เอ บี ซี All Back Contact นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายจุดเด่น เช่น เรื่องของ micro crack นะครับ micro crack ก็คือการเกิดจุดแตกรอยร้าวในบริเวณเซลล์ก็จะทำได้ดีมากขึ้น เพราะว่าตัวเซลล์เนี่ยใช้วิธีการเอาเส้น string ไปไว้ที่ด้านล่างเซลล์ทำให้แรงพยุงอยู่ที่ด้านล่างเซลล์เป็นหลัก ในขณะที่เทคโนโลยีทั่วไปในตลาดเนี่ยจะใช้เส้น string ทั้งบนและล่าง นั่นหมายความว่าเวลามีอะไรมากดทับ การเดินเหยียบบนแผงโซลาร์เซลล์การขัน torque แน่นเกินไป การ unloading shipment ต่างๆ ก็จะมีโอกาสในการเกิดรอยร้าวทำให้กระแสของแผงตก performance ของแผงก็ตกลง ในแง่มุมของผู้ใช้ก็พูดง่ายๆก็คือว่า return rate ก็จะช้าขึ้นเพราะว่า performance ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทาง AIKO ตัดสินใจเราเอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาเพื่อทำให้ทั้งเรื่องของ feasibility ก็คือเรื่องของเรื่องของ return นะครับไวมากขึ้นดีมากขึ้น เรื่องของ product reliability ความคง ทนทานของตัวแผงก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับ ก็จะส่งผลต่อโลกของเราในการช่วยโลกของเราไม่ให้แผงโซลาร์เซลล์เกิดเป็นขยะ ง่ายๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราโฟกัสนั่นเองครับ Product ของ AIKO Solar ของเรานะครับจะมีตั้งแต่แผงที่เป็นตัวขนาดเล็กครับตั้งแต่ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับมีตั้งแต่ตั้งแต่ residential scale มีทั้งแผงที่เป็น ขอบสีดำล้วนนะครับเป็น all black color นะครับแบบเป็น black frame แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบสีที่เป็นแบบอลูมิเนียมแบบปกติก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นงานสำหรับ solar rooftop งานสเกลทั้ง ซี แอนด์ ไอ Commercial Industrial นะครับก็จะมีตัวที่เป็นรุ่น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็น monofacial ก็คือเป็นกระจกด้านเดียวนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น bifacial สามารถรับแสงได้ทั้งสองด้านก็สามารถใช้กับงาน solar farm เพื่อสามารถได้ yield generation ก็คือได้ได้ performance ที่มากขึ้นนะครับเพราะว่ารับแสงได้ทั้งบนและด้านล่างนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้กับงาน floating ด้วยนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องความชื้นต่างๆ ก็สามารถทำได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันของ after sale service ของ AIKO นะครับเรามีบริการหลังการขายในการ support ลูกค้านะครับไม่ใช่แค่เรื่อง after sale อย่างเดียวแต่ว่าเรามีบริการก่อนการขาย pre sale after sale professional consultant นะครับการให้คำปรึกษาในเรื่องของ operation maintenance การบำรุงรักษา แล้วก็เรื่องของ project scenario ต่างๆ เรามีการ support ให้ทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของการขายเรื่องของบริการหลังการขาย เราก็จะมีทีม support นะครับ local อยู่ในประเทศไทย เรามี distributor นะครับสองเจ้าในประเทศไทยนะครับที่เป็น tier หนึ่งของเราก็จะมีทั้ง Polytech นะครับแล้วก็ แอล ที Energy โฟร์ ที่มีทีมวิศวกรนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมเข้าสู่พื้นที่ต่างๆ แล้วก็เข้าไปบริการให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับช่องทางการติดตามของ AIKO Solar นะครับก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโกโซล่า ดอท คอม นะครับ